นี่นะจ๊ะ สวยมากเลยทุกคนสวยสุดๆนี่ค่ะ โอ้โห แล้วก็ไปนู่น สวยมากวันนี้อากาศอยู่ที่22องศานะคะ เนาะ สวยสุด สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะก็เห็นต้นคลิปไปแล้ววันนี้บีเข้าป่านะคะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าป่าก็เลยจะแวะมา ดื่มกาแฟเนาะแล้วก็สถานที่ที่ดื่มกาแฟมันก็จะอยู่ข้างบนแล้วก็มองลงมาเนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน คือสวยมากนู่นนะคะข้างหลัง คือไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อนนะคะบีก็จะมาที่นี่ตลอดเพราะว่ามันรู้สึกผ่อนคลายยังไงไม่รู้แล้วมันใกล้บ้านบีด้วยนะใกล้ ขับรถมาประมาณไม่ถึง5นาทีอะทุกคนจากบ้านมา คือสวยมากๆเดี๋ยวบีนะเมื่อกี้บีลงมาจากฝั่งนู้นใช่ไหมเดี๋ยวบีจะเดินไปนู่นเพราะว่าเดี๋ยวไปสำรวจดูนะคะตรงนั้นอะมันเป็นข้างในป่านะว่าตรงนู้นน่ะจะมีอะไรเดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปสำรวจนะคะสำหรับใครที่ถามมาว่าพี่บี เห็ดผึ้งหวานออกหรือยัง <laughs> อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบตัวเองยังไม่ออกจ้ะก็ ให้เป็นหน้าๆไปเห็ด โอ้ตอนนี้บีก็มึนงงไม่รู้ว่าเห็ดอะไรควรจะออกก่อนอะแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวเราไปดูผักป่ากันนะคะว่าวันนี้เราจะได้ผักป่าหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนเลย สวยมากนี่จ้ะ เดี๋ยวนะ ไปกันเลย นี่จ้ะอันนี้ก็จะเป็นสะพานเนาะบียังไม่ได้เคยถ่าย vlog เต็มๆให้ทุกคนดูตรงนี้นะคะว่า มันสวยงามขนาดไหนบีมาถ่ายกับพี่ปลาตรงนี้ช่วงหน้าหนาวเนาะ นี่นะคะสวยมากๆเดี๋ยวไปดูตรงกลางกัน นี่ ทุกคนเห็นเป็นน้ำสีดำนั่นก็คือ มันน้ำสะอาดนะไม่ใช่น้ำเสียนะคะทุกคนแต่ว่าสีเขาเป็นสีดำเฉยๆ นี่เนาะ สวยมากๆ สวยไหมล่ะ นู่น ที่เป็นแบบว่าเป็นที่ของเราคนเดียวเพราะว่าไม่มีใครเลยทุกคนเดี๋ยวไปต่อจ้ะก็มีคนเดินมาเรื่อยๆนู่นแหละเดินออกกำลังกายนะวันนี้อากาศดีมาก ทุกคนคะบีเจอ เฟิร์นเนาะเดี๋ยวบีจะให้ดูว่าอันนี้ไอตัวเนี้ยไม่ใช่ผักกูดนะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคนอันนี้ไม่ใช่ผักกูดนะอันนี้คือเฟิร์นนะคะเพราะว่ามันเป็นขน เนี่ยจ้ะ เห็นไหม นี่โฟกัสเนี่ยค่ะ เป็นขนแบบนี้ไม่ใช่ผักกูดเนาะอันนี้คือเฟิร์นผักกูดต้องไม่มีขนสีดำนะคะ นี่ อันนี้ นี่นะคะ นี่ทุกคนเดินเข้ามาอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า อ๋อตรงนี้เขาบอกว่า moottoriajo neuvolla ajo kielletty นะคะก็คือฝั่งเนี้ย ห้ามรถวิ่งเนาะก็จะให้คนเดินออกกำลังกายเท่านั้นนะคะ ก็จะไป Kouvolan urheilupuisto อ๋อ อันนี้ก็จะไปแถวบ้านบีเลยอันแรกเนาะเพราะว่าบีที่บีเล่นสกีไปอะทุกคนโอ้โหถ้ามาถึงนี่6 กิโลกว่าจ้ะ เลโตมากิก็ เกือบจะไปทางบ้านบีแล้วก็ แก้วระลำเมน มายะนะคะเนี่ยไปถึงบ้านบีเลยประมาณ6 กิโลอะทุกคนถ้าเล่นสกีไปเพราะว่ามันก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแค่เดินไปสำรวจแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าไม่ได้เดินไปไกลหรอก เพราะว่า เดี๋ยวจะเหนื่อย <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวจะเหนื่อยวันนี้บีกะจะบอกว่ามาตาม ล่าหา ว่าจะมาตามล่าหาผักกูดทุกคนแต่ว่า ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเนาะแต่ที่เห็นก็นั่นนะคะเฟิร์นไม่ใช่ผักกูดส่วนมากมันจะเป็นขนๆนะที่ฟินแลนด์อ่ะมันจะเป็น เฉพาะพื้นที่อ่ะทุกคนที่จะมี ผักกูดไม่ได้มีแบบว่าทั่วไปนะ จริงๆต้องมีแบบว่าเป็นที่ที่มันมีน้ำ พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ตอนนี้ก็ธรรมชาติสุดๆค่ะ ให้ทุกคนดู ได้ยินเสียงน้ำไหล อ๋อนู่นตรงนู้นเนี่ยแบบนี้ควรจะมีผักกูดแต่ว่าดูค่ะ เดี๋ยวเราพาลองไปดู เฟิร์นทั้งนั้นนู่นนะคะเห็นไหมมันไม่ใช่ผักกูดมันคือเฟิร์นนู่น โอ้โหทุกคนนี่ถ้าเป็นผักกูดนี่จะ อาหูอาหามากเลยนี่จะ แต่ว่ามันไม่ใช่ไง นี่นะคะมันก็เป็นเฟิร์นนั่นแหละ อันนี้กินไม่ได้นะจ๊ะ เนาะ มันเป็นขนนะเห็นไหม เป็นขนแบบนี้มันไม่ใช่ นี่นะคะไม่ใช่ผักกูดแต่เยอะมากเลยนะตรงเนี้ย นู่นก็ใช่สวยมากเลย ฝั่งนี้ด้วยนู่นเนาะ นู่น ตรงคลองเล็กๆนู่นเพียบเลย เสียงนกเสียงอะไรนี่แบบว่าเจียวจ้าวกันมากเลยจ้ะ ทางฝั่งแถวบ้านบีอยู่ก็จะแบบว่าอะไรก็จะช้ากว่าคนอื่นเขาเนาะ ก็มันก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะทุกคน เนาะหมายถึงว่าที่อื่นมัน คือแบบว่าออกแบบอย่างซากุระอย่างเงี้ยทุกคนมันก็ออกแบบนานมากแล้วอะ ที่อื่นนะ แถวบ้านบีที่บ้านพักร้อนบีอย่างเงี้ยเพิ่งจะออกจ้ะหมายถึงเพิ่งจะดอกตูมอะ <laughs> ทุกคน ฟ้าร้องจ้ะ คือพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนจะตกแต่บีก็ไม่รู้ว่าจะตกช่วงไหน ได้ยินไหม นั่นแหละก็ สุดๆจ้า ปะเราก็ยังจะดำเนินต่อไปถึงแม้ว่าจะไม่ได้อะไรแต่ว่าบีได้มาเดินออกกำลังกายแล้วก็พาทุกคนมาชมด้วย ว่าอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวจะให้ดูไอ้นี่ทุกคนอันนี้ก็คือ มูสติกกันนะคะก็บลูเบอร์รี่นั่นแหละก็จะประมาณนี้แล้วจ้ะเห็นไหม นี่อัปเดตบลูเบอร์รี่เลยจ้ะ นี่ มันก็ยังไม่ออกดอกอะทุกคน นี่เนาะกำลังตูมอยู่นะคะ ปีนี้ก็ต้องรอไปก่อนละบีว่าเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าช่วงเก็บบลูเบอร์รี่ก็จะ ประมาณเดือน7เดือน8อะทุกคน ก็สายๆหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ เดินมาไม่เจออะไรเลยทุกคน ลมมาก็มีความเย็นๆเหมือนกันเจ๊ะ ลำธารในป่า ดีมากเลย แต่ไม่มีผักให้เราเก็บเลยอะมีแต่เฟิร์น นู่นน่ะเฟิร์น <laughs> ถึงแม้จะเป็นแบบว่า22องศาทุกคนแต่คือลมเย็นๆนี่รู้สึกแบบ เย็นเหมือนกันนะบีใส่เสื้อตัวเดิมจากที่บ้านพักร้อนนั่นแหละ แต่ <laughs> อันนี้คือวันใหม่แล้วเนาะ ก็ กะจะแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้แต่ถ้าเดินไปอีกว่าอีกแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเรียกเหงื่อก็จะ ดีขึ้นบีว่าเดี๋ยวจะเดินกลับแล้วล่ะพูดถึงเดินมาสำรวจเฉยๆเพราะบีไม่เคยเดินมาถึงตรงนี้เลย คืออันนี้ครั้งแรกที่มาก็ไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัว ทุกคนคะเดินไปได้ประมาณสักพักหนึ่งตอนนี้บีกำลังจะเดินกลับแล้วก็คือสรุปในป่าไม่มีอะไรเลยจ้ะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยแล้วป่ามันก็ค่อนข้างที่จะแห้งพอสมควรนะจริงๆแล้วมันควรจะฝนตกกันละ พยากรณ์อากาศบอกเนาะอย่างที่บีบอกไป นั่นแหละก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะพาไปสวนดอกไม้นะคะสวนดอกไม้สวนนี้ บีไปบ่อยมากอาทิตย์หนึ่งนี่เอาตังค์ไว้ให้เขาประมาณเกือบ100 ยูโรทุกอาทิตย์เลย คือแบบบ้ามากเลยเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ สาวคนข้างหลังยิ้มให้ นางก็มาเดินเหมือนกัน คือเดินจริงๆนะคือคนฟินนี่คือไม่กลัวเลยนะทุกคนเพราะว่าเขามีแบบว่าถนนในป่านู่นนี่นั่นเนาะเขาบอกว่าถ้าเรากลัวหมีอะไรเงี้ยคือหมอที่ทำงานบีบอกนะบอกว่า แค่มันได้กลิ่นน้ำหอมมันก็ไปแล้วเวลาเข้าป่าอีกหนึ่งอย่างก็คือเราต้องพกนกหวีดเข้าไปถ้าเราไปคนเดียวนะอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราเจอหมีเจออะไรเงี้ยก็ให้เป่านกหวีดเสียงดังๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะไปเองเนาะ ยกเว้นว่าหมีที่มีลูกอันนั้นมันจะดุร้ายมากๆเลย ก็มีคนถามบีแหละพี่บีแถวบ้านพี่ไม่มีหมีเหรอ ก็น่าจะมีนะคะแต่คือไม่เคยเจอเนาะแต่คือเพราะว่าเรา ถ้าออกไปป่าที่บีไปเก็บบลูเบอร์รี่เก็บอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นป่าไม่รกไงทุกคนป่าที่แบบว่า มันไม่มีหมีเข้าใจไหมนั่นแหละถ้าสมมติว่าลึกเข้าไปอีกอะไรเงี้ยที่มันรกๆหน่อยอะไรเงี้ยที่หมีเขาแบบว่าใช้ซ่อนตัวจากผู้คนอะไรเงี้ยจากเสียงรถอะไรเงี้ยมันก็ อาจจะมีแต่เราคือไม่เคยเจอไงแต่คือแบบเขาก็มีแบบบอกเล่ากันมาอะไรเงี้ยว่าแบบโอ้ยนึกว่าใช่ไม่ใช่ ไออะไรนะผักกูดแต่จริงๆว่ามันเป็นเฟิร์นนั่นแหละแต่ก็อย่างที่เขาบอกเล่ากันมาว่ามันมีนะอะไรเงี้ยแต่คือก็แบบไม่มีใครแบบถ่ายรูปได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องควรระวังนั่นแหละหมอก็เลยว่าเวลาเข้าป่าเงี้ยไปเก็บผลไม้ไปอะไรเก็บเห็ดอะไรเงี้ยให้ฉีดน้ำหอมไปเยอะ กลิ่นมันจะฟุ้งว่าหมีมันก็จะรู้ว่าอ๋อคนอยู่แถวนี้มันก็จะไม่ ทุกคนบีเดินมาถึงตรงนี้บีเจอไอ้นี่ เฮ้ยจริงๆมันก็เก็บได้แล้วนะเนี่ย นี่นะคะ อันเนี้ยมันก็คือ maitohorsma นี่เนาะ maitohorsma ก็คือ fireweed นี่นะคะเฮ้ยเดี๋ยวบีเก็บไปแกงใส่อะไรดีอะคือมันเป็นยาระบายถ่ายท้องได้ดีมากเลยนะเนี่ย fireweed นะคะนี่เนาะ ดู หักดัง ป๊อก ป๊อกดูค่ะ ดีมากดู ตรงนี้แล้วก็ แต่คือลำต้นมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายเนาะ แอบเสียดายนิดนึง นี่นะคะอันนี้จะเอาไปลวกแบบกินแบบเป็นผักก็ได้ นี่ทุกคนเฮ้ยแต่ มันก็มีอันอวบแล้วก็อันไม่อวบอะเนาะ นี่จ้ะเห็นไหม ก็ประมาณนี้แหละที่เรากินกินกันอะ เพราะว่า ถ้าสมมติว่า ให้มัน อุ้ย ให้มันมากกว่านี้ก็ เนาะมันก็จะ ผลิใบไงทุกคนพอผลิใบเสร็จปุ๊บก็ ไม่ใช่แล้วก็กินไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่จ้ะ ลองหัวจะทิ่มไหมเนี่ย จ้ะอุ้ย นี่จ้ะ นี่ ได้อยู่ เอาแค่ไปลวกกินก็พอนี่จ้ะ นี่ fireweed เย่คนบีมาถึงแล้วนะคะก็ สิ่งที่ดูอันแรกเลยก็คือแบบนี้คือชอบมากเลยอันนี้คือที่ปลูกช่วงพักร้อนแล้วมันก็ไม่ไหวเนาะ <laughs> มันก็ไปแล้วแต่จริงๆเป็นคนชอบอะไรแบบนี้เกี่ยวกับพวกกระบองเพชรพวกอะไรเงี้ยที่แบบ ไม่ต้องดูแลมากแต่คือแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้ทุกคน ก็อันนี้ก็คือ เลวิเซียนะคะ4.50 ยูโร คือชอบมากสวยสุดๆเลย ก็คิดอยู่ไม่รู้จะเอาไปปลูกตรงไหนดีทุกคน เยอะมากดูค่ะ สุดๆ เดินไปไปมาบีก็มาอยู่ที่ ต้นบลูเบอร์รี่ทุกคน อันนี้คือต้นบลูเบอร์รี่ที่เราสามารถเอาไปปลูกได้ที่บ้านเนาะ แต่ถ้าตามที่ป่าอย่างเงี้ยคือจะดึงแล้วก็จะมาปลูกที่บ้านไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือ 5 ยูโรถูกมากเลย ถ้าบีจำไม่ผิดบีมีอันนี้ไหมที่บ้าน แต่ว่าบีซื้อแพงกว่านี้ไม่ใช่ 5 ยูโรอ่ะ คือแบบต้นสวยมาก คือแบบดีอ่ะ 5 ยูโรก็ประมาณ 20 ก็ประมาณ 200 บาทค่ะ ประมาณ ถูกอ่ะ ดี เพราะบีคิดอยู่ว่าเอ้ยจะเอาไปเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่าไอ้ลูกใหญ่อะเนาะเดี๋ยวขอเดินดูก่อน อ๋อ นี่นี่นี่บีซื้ออันนี้ไปครั้งที่แล้วใช่ เพราะมัน12ยูโร50เออใช่ นี่นี่เดี๋ยวบีจะเอาอันนี้ไปเป็นเพื่อนเขาอีก เพราะว่า ตรงนี้เขาจะบอกว่า มันหวานมากๆเลยตรงนู้นอะโอเค ทุกคนเดินมาตั้งนานนะคะ ก็บีหาดอกไม้ที่ปลูกตรง เขาเรียกว่าอะไร ในร่มเนาะ มันใต้โรงรถบ้านเราอะมันไม่มีแดดไงทุกคน เราต้องดูดีๆ เพราะว่าถ้าอันไหนที่แบบเราต้องปลูกตรงแดดอย่างเงี้ย ก็คือมัน เดี๋ยวมันจะตาย เออ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาก็บอกว่า puolivarjoinen ก็คือแบบว่า แบบไม่แดดจัดอะไรเงี้ย ครึ่งแบบครึ่งร่มครึ่งแดดว่างั้นเถอะแล้วก็varjoinen ก็คือแบบว่าที่ร่มอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เนี่ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมาเลือกสีกัน มันก็จะมีสีแดง อันนี้สีแดง อันนี้สีแดง อันนี้สีส้ม แล้วก็นี่สีขาว แล้วก็อันนี้สีชมพูบานเย็นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ข้างล่างนี้ มันจะสวยกว่า เราก็จะเอาข้างล่างจ้า ไป ทุกคน <laughs> สรุปบีก็เลือกสีนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเรามองมาไกลๆอ่ะ มันจะได้แบบว่า สวยสะพรึงอะไรประมาณนี้เนาะ อาจจะ แต่บีไม่รู้ว่ากระถางที่บ้านอ่ะ บีไม่รู้ว่าพอมันโตแล้วมันจะแบบเป็นพุ่มแบบใหญ่ขนาดไหน ไม่รู้จริงๆอันเนี้ย ใหม่มาก อันนี้แอบแบบว่าช้ำไม่เอา แล้วสวยเลือกได้นี่ กำลังโต อันนี้คืออยากได้มาก สีที่อยากได้เป็นสีนี้เลยทุกคน ดูมันมีสีเขียวสีอะไรเงี้ย เขียวขาวเขียวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันเนี้ยคือมันเป็นว่านอะไรสักอย่างเนี่ยแหละใช่ไหม ที่เมืองไทยเราปลูกไปเยอะ บีอยากไว้ที่ห้องนอนเนาะ นี่ทุกคน แต่ตอนนี้ไม่รู้ราคาก็เลยถามเขา เขาบอกว่าเดี๋ยวเด็กฝึกงานนะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะหาราคาให้นะเธอว่ะ เพิ่งมาสวยมาก เดี๋ยวเราต้องไปเช็ดใบออกเนาะ เช็ดออก เช็ดออก เดี๋ยวบีจะหาอันที่ perfect ที่สุด ไม่รู้จะมีเปล่า <laughs> มันดูเหมือนเป็นแบบดอกไม้อะมันน่ารักดี น่ารักมาก ทุกคนนี้จ่ายตังค์เรียบร้อยนะคะ สรุปแล้วบีก็ได้อันนี้เนาะ 16 ยูโร 16 ยูโร แล้วก็ได้อันนี้คือสี่กระถางนะคะ แล้วก็แน่นอนบีได้ต้น บลูเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวจะไปปลูกวันนี้เลยเนาะก็ตอนกลางคืนมันไม่ติดลบแล้วทุกคน แต่ถ้าตอนกลางคืนติดลบเนี่ยเขาไม่แนะนำเนาะ ก็เดี๋ยวรอว่ามันจะรอดหรือเปล่านะ ไปค่ะ กลับบ้าน